ตื่นเต้นจังเลยจะได้ไปทัศนศึกษาแล้วฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วหนูจะไปทัศนศึกษาที่ไหนเนี่ยลูกเมืองโบราณค่ะแม่มิวกี้ฟังแม่นะลูกไปเที่ยวเมืองโบราณเนี่ยต้องสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเข้าไว้จะมาทำโหวกเวกโวยวายเหมือนอยู่บ้านเราไม่ได้นะลูกทำไมล่ะคะแม่นานๆทีหนูจะได้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆหนูจะได้ปลดปล่อยพลังในตัวเองออกมาเพราะสถานที่โบราณเหล่านั้นมีเจ้าของหากลูกไปแสดงวาจากิริยาจาบจ้วงหยาบคายไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ลูกจะได้พบกับเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกรับทราบค่ะแม่หนูจะทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เป็นกุลสตรีไทยแบบที่แม่อยากให้เป็นไงล่ะคะแม่ยังเตือนไม่จบเลยลูกยังมีอีกเหรอแม่ถ้าอย่างนั้นแม่ก็รีบพูดมาแล้วเดี๋ยวหนูจะไม่ทันรถห้ามหยิบของติดไม้ติดมือมาเด็ดขาดแม้กระทั่งก้อนหินดินทรายก็ห้ามนำกลับบ้านนะลูกค่ะแม่สิ่งที่แม่พูดหมดแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นหนูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเฮ้ยแกเมืองโบราณนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะฉันเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกอะเปิดโลกฉันมากเลยนั่นนะดีถ้าหล่อนแต่งตัวห่มสบายเหมือนแม่กาลเกตนะรับรองเข้ากับบรรยากาศเลยส่วนแกจะแต่งเหมือนคุณพี่หมื่นใช่ไหมล่ะเรื่องอะไรฉันจะแต่งตัวเป็นผู้ชายอะฉันก็จะแต่งตัวเป็นแม่กาลเกตเหมือนกันคลิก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 ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเข้าปากเนี่ยถุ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 ยนางแมนนี่ทำไมแกถุยน้ำลายไม่เป็นที่แบบนี้เนี่ยแม่ฉันบอกว่ามาเมืองโบราณต้องทำตัวให้สุภาพเรียบร้อยรู้จักเคารพเจ้าของสถานที่แม่แกก็พูดไปเมืองโบราณเนี่ยสร้างมาตั้งกี่ร้อยปีแล้วป่านเนี่ยเจ้าของสถานที่เขาไปเกิดใหม่ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วแก ก็จริงของแกอะเนาะหนึ่งมิวกี้แกดูหินพวกนี้มันสวยมากอะแกฉันจะเอากลับบ้านแต่แม่ฉันบอกว่าอย่าเอาของที่เมืองโบราณกลับบ้านเด็ดขาดมันไม่มีอะไรหรอกก็ฉันบอกหล่อนเมื่อกี้ไงว่าเขาไปเกิดใหม่กันหมดแล้ว อ่ะฉันให้แกไปก้อนหนึ่งเราจะได้มีของที่ระลึกเก็บไว้ ก็ได้แค่หินเองคงไม่เป็นไรหรอกนางมิวกี้แกดูหม้อดินเผาหม้อนี้งามมากอะแก อย่าบอกนะว่าแกจะเอาอะแต่ฉันว่าอันเนี้ยไม่ดีนะเพื่อนไม่เป็นไรหรอกนะแต่ถ้ามีผีมาตามจริงฉันขอให้เป็นผีผู้ชายนะแกขอหล่อๆซิกแพคแน่นๆคอยดูนะฉันจะจับทำสามีเลยแก แหมนางแมนนี่แกก็พูดน่าเกลียดผีแกก็ไม่เว้นเลยนะอันแน่นอนแกลองคิดดูสิว่าผีชายไทยแท้ผิวเข้มๆเสื้อผ้าไม่ใส่นุ่งโจงกระเบนแกลองคิดดูสิว่ามันเซ็กซี่ขยี้หัวใจแค่ไหน พอยิ่งพูดแกก็ยิ่งวกเข้าเรื่องผู้ชายฉันขี้เกียจฟังแล้วคือว่าฉันน่ะไม่ได้เอากระเป๋ามาฉันฝากแกไว้ก่อนแล้วกันนะโอเค ไปเมืองโบราณมาเป็นยังไงบ้างลูกสนุกไหมสนุกค่ะแม่ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะจ้ะลูก แม่หวังว่าลูกจะฟังคำเตือนแม่นะ นี่หม้อดินเผาที่นางแมนนี่ฝากไว้นี่นาพรุ่งนี้ค่อยเอาไปให้มันละกันวันนี้ง่วงแล้วขอนอนก่อนดีกว่า เอาของฉันคืนมา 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 เขาต้องมาทวงของที่ฉันเอามาจากเมืองโบราณแน่เลย หนูรับทราบแล้วค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูเอาของไปคืนนะคะ อย่ามาหลอกมาหลอนหนูเลยนะคะ หนูกลัวแล้ว มาแค่ในฝันก็พอนะคะ อย่ามาตัวเป็นๆเลย เจ้ามนุษย์นางโง่ เจ้าบังอาจลบหลู่ข้า ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ตายซะเถอะ ฉันฝันไปเหรอเนี่ยทำไมมันเหมือนจริงจังเลย โทรหานางมิวกี้ดีกว่า แกโทรมาพอดีเลย ฉันว่าจะโทรหาแกอยู่ อย่าบอกนะว่าแกเห็นผี ฉันฝันเห็นผีอะแก เขาแต่งชุดโบราณมาทวงของของเขาคืน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราเอาของไปคืนกันเถอะ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันหลอนมากเลยอะแก โอเค พรุ่งนี้เจอกัน หนูเอาของมาคืนแล้วนะคะ พวกหนูสองคนต้องขอโทษจริง ๆ ที่เอาของพวกท่านกลับบ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต พวกหนูรู้เท่าไม่ถึงการจริง ๆ ค่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำกิริยาไม่ดีไปลบหลู่ท่าน หนูปากไม่ดีเอง หนูขอตบปากตัวเองเพื่อชดใช้ความผิดค่ะ นี่แน่ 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 พอเอาของมาคืนที่เดิมก็รู้สึกสบายใจ ฉันขอโทษนะที่ไม่ฟังคำเตือนของแม่แก พวกเราเลยต้องเจอดีแบบนี้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียน ต่อไปเราต้องฟังคำเตือนผู้หลักผู้ใหญ่ ของแบบนี้ไม่เชื่อก็ลบหลู่ไม่ได้นะ